คือพอเช้าเราจะมาปฏิบัติธรรม เป็นปฏิบัติบูชา แด่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราในวาระวันคล้ายวันเกิดของท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านชอบมากเลย เป็นสิ่งที่ถูกอกถูกใจท่าน ถ้าใครได้บรรลุธรรมในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้น ของหนทางในการไปสู่ พระนิพพานคือเข้าถึงปฐมมรรคเห็นดวงใสๆดวงธรรมใสๆท่านก็ปลื้มแล้ว ถูกอกถูกใจทีเดียว หรือเห็นกุศลนิมิตเป็นองค์พระบ้าง ท่านก็ปลื้มใจ พึงพอใจ ถ้าก็ถึงธรรมกายแล้วก็เป็นถูกใจที่สุดเลย หัวเราะกากเลย ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็จะดึงไฟ เล่นเหมือนที่เบิกบานใจของท่าน เราไปหน้าท่านจะสดใส มีรัศมีสว่าง อย่างพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญหรือพระอาทิตย์ทรงกรดอย่างนั้นเลย พูดเหมือนเกินความจริง แต่ความจริงที่พูดไม่เท่ากับ สิ่งที่ท่านเป็นจริง ดูเหมือนเราจะยกย่องพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเกินไปในความรู้สึกของบางคน ที่ไม่รู้จักท่าน แต่คนที่รู้จักท่านบอกทำไมครูใหญ่พูดน้อยเกินไป ทำไมพูด แค่นิดเดียวเท่านั้น เหมือนธุลีในเล็บ ก็จะทำยังไงได้มันมีกฎเกณฑ์และเงื่อนไข พูดไปเขาไม่เข้าใจ เดี๋ยวเขาก็จะปิด DMC จะไปดูช่องอื่น แค่นี้เขาก็ ลำพึงแล้วเอ๊ะ ไอ้ครูไม่ใหญ่กำลังจะเอาเรื่องอะไรมาพูด เพราะก็มันเป็นเรื่องจริงแท้ ของท่านแต่ว่าเป็นส่วนน้อยนิด ที่ทรงจำมาเพราะไม่ได้เจอท่านดี ด้วยตาเนื้อไม่เคยเห็นท่านเลย ฟังเรื่องราว จาก ผู้มีบุญในการก่อน จนกระทั่งถึงมหาปูชนียาจารย์กุยาจารย์ มหารัตนบสิกาจารย์ของนกยูงทั้งหลายฟัง จากคนน้องคนนี้ในตอนที่ ครูผู้ใหญ่กำลังแสวงหา เรื่องราวของท่าน เพราะมาไม่ทันท่าน มาทันแต่วิชาของท่าน ยิ่งศึกษาไปยิ่งปฏิบัติไปก็ โอ้เราอยากรู้เรื่องหยาบๆของท่านจังเลยเนี่ย ทำไงดีก็แสวงหาก็โอ้ แต่จะขอให้รู้แต่ว่าบุคคลใดจะเล่าเรื่องราวของพระเดชคุณหลวงปู่ให้ฟัง ที่เป็นความจริงแท้และมีประสบการณ์จริงไม่ใช่ไปฟังเขามา ไม่ว่าอยู่ที่ไหนครูผู้ใหญ่จะไปทันทีเลย ขอให้เพียงได้ทราบข่าวเท่านั้นแหละ ขอให้บุคคลนั้นได้มีประสบการณ์จริง กับพระเดชคุณหลวงปู่ ก็ไปพูดเป็นคุย เป็นพระก็มีเป็นคฤหัสถ์ก็มีเนี่ย ไปแล้วก็จะไปนั่งฟัง เพลิดเพลินมีความสุข ในการฟังเรื่องราวของบุคคล เช่นท่านผู้ มีคุณธรรมและคุณวิเศษภายในที่หาได้ ยากมาก ถ้าจะไปใช้คำว่า หาไม่ได้ เดี๋ยวก็จะหาว่าเกินมาอีก เอาว่าหายากมากที่สุด กว่าที่สุดอะไรเงี้ย ก็พอจะฟังกันได้ นี่มันเป็นอย่างนี้ เอาความรู้สึกของคนบางคนบอกอ๋อก็ครูบาอาจารย์ของครูบาใหญ่สิ จึงยกย่องเทิดทูน เหนือกว่าใครๆก็ไม่ได้บอกว่าเหนือกว่าใครไม่มีสักประโยคหนึ่ง เป็นแต่เพียงบอกว่า หายากมากที่สุดกว่ามากที่สุด ก็ไม่ได้บอกว่าเหนือกว่าใคร ใช่ไหมจ๊ะ ก็ยังพูดได้แค่นิดหนึ่ง ถ้าครูไม่อยากขยับไปอีกสักข้อนี่นะถ้าอนุญาตให้พูดนี่นะ ไปกันใหญ่เลยคืนนี้เราจะไม่ต้องหลับต้องนอนกัน นี่เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยก็เอาแค่ธุลีในเล็บ ใช่ไหมจ๊ะถ้าขยับมาหนึ่งข้อนี่ หนึ่งคืนอีกข้อสองข้อสองคืน อีกข้อหนึ่งสาม ถ้าทั้งฝ่ามือ เราทั้งฝ่ามือแล้วก็ ปีง ถ้าหมดทั้งตัวท่านไม่รู้กี่ปี นี่เห็นไหมจ๊ะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรเอาว่าเรานัดแนะกันตอนเช้าเราปฏิบัติธรรม แล้วก็ เตรียมตัวของเราให้แข็งแรง เตรียมใจให้สดใสด้วยการนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วเตรียมปัจจัยมา สร้างบุญ สร้างบารมีให้เยอะๆนะจ๊ะ ต้องเยอะจ้ะ ทำไมต้องเยอะ เราก็จะได้บุญเยอะไง แล้วครูไม่อยากก็รวยสิ อย่าว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่านเลยแม้คำว่าเศรษฐีเงินผ่านก็ไม่ได้เป็น เพราะไม่ได้เห็นแล้วเขาไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จับได้แค่ผ้า ที่ถือแล้วประเคนอย่างเงี้ย หลังจากนั้น ไม่รู้ ไปอยู่ตรงไหน เข้าคลังไป แต่คนใช้สิใช้เงินเนี่ย ก็เอาไปสร้าง ศาสนวัตถุกิจกรรมอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อทางศาสนา เป็นสาธารณกุศล แล้วก็สิ่งที่สร้างมาก็เป็นของกลางของ โลก ของมนุษย์และเทวดา ไม่ใช่ถ้าโลกอย่างเดียวก็เดี๋ยวก็จะหาว่าเฉพาะมนุษย์เทวดากราบไหว้ไม่ได้หรือก็ไม่ใช่ ก็รวมทั้ง กายละเอียดด้วย นี่นะจ๊ะเป็นของกลางขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคือถ้าไปนี่นอกจากกายมนุษย์หยาบ จะหวงแหนกันแล้วทั่วโลก คือถ้าไปขายอย่างนี้เนี่ย กายละเอียดเขาก็หงุดหงิด นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้คำว่าเศรษฐีเงินผ่าน ก็ไม่ได้ฉายานี้ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่าครูไม่อยากจะรวย เพราะว่าเขามาถวายเยอะ ไอ้ที่ถวายที่เขาคิดว่าเยอะดูสิยังไม่มีอะไรเสร็จสักอย่างเลย ในวัดไปดูเถอะ โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จอะไรก็ยังไม่เสร็จ มหาวิหารหลวงปู่ก็ เสร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์สภาธรรมกายสากลเนี่ยดูเสายังโดเดเลย มหารัตนวิหารคดอีก เยอะแยะ เพราะฉะนั้นรีบไปรวยกันมาหน่อยเถอะ นะจ๊ะ ถ้าจะช่วยแล้วก็ช่วยรวย รวยแล้วเราต้องรวยอย่างมีคุณค่ามีคุณภาพ ให้ทรัพย์เราเนี่ยเป็นทรัพย์ที่เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาต่องานศาสนา อย่าให้ทรัพย์ของเราเป็นทรัพย์ทุพพลภาพ เก็บเอาไว้สำหรับชื่นชมแค่ใน statement หรือเก็บเอาไว้แค่ขอบเขตจำกัดแค่ลูกแค่หลาน หรือแค่ชีวิตในปัจจุบันของเราเท่านั้นเพื่อความสะดวกสบาย แค่นั้นไม่พอ อันนั้นไม่ใช่ชีวิตของบัณฑิตนักปราชญ์ นะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยต้องรวย แต่ไม่ให้โลภนะให้ไปรวย รวยแล้วก็ต้องรวยอย่างมีคุณค่า รวยแล้วก็ต้องเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย นั่นแหละเตรียมมาเลยนะจ๊ะ